สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาเจอกับนุ่นอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาลองย้อมสีผมด้วยตัวเองเป็นครั้งแรกค่ะทุกคนจะบอกว่าตื่นเต้นมากๆเพราะว่าไม่เคยย้อมเองเลยนะคะ ก็ดูสีผมตอนนี้ก็คือแบบ ไม่ไหวแล้วนะคะ คือออก สีไปหมดแล้ว แล้วก็มีโคนขึ้นด้วยนะคะ สีที่นุ่นใช้ย้อมก็คือเป็นของ D-Cash เบอร์เจ็ดหนึ่งหนึ่งนะคะทุกคน มันจะออกเป็นน้ำตาลคาราเมลนะคะ ตัวนี้ คือถ้าไม่กัดมันไม่ติดแน่นอนนะคะเพื่อนๆทุกคนก็คือสีมัน ออกไปโทนสว่างเลยนะคะตัวนี้ เราจะไปลงน้ำยากัดของตัว Optimus นะคะ เบอร์ขาวสุดเลย ข้างในเนี่ยมันก็จะมีเหมือนที่เพื่อนๆรู้กันนะคะ จะเป็นครีมกับน้ำยาใช่ไหมคะ แต่ตัวเนี้ยไฮมันคือสูงมากตั้ง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เห็นไหมคะ คือผมเราเนี่ยมันจะเสียเกินนะคะทุกคน ก็เลย จะใช้เป็นของ Union นะคะ อ่าน อ่านถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจขออภัยนะคะ มันจะมีไฮแค่ หกเปอร์เซ็นต์ เองนะคะทุกคน ตัวเนี้ยประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าบาท ถูกมากเลยนะคะ ใส่ขนาดเท่ากับตัวนี้เลยนะคะทุกคน ประมาณ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะคะ ก็คือเทใส่ถ้วยที่เรามีไว้นะคะ แล้วเขาก็จะมีตัวนี้มันก็จะมีขีดบอกอยู่แล้วนะคะทุกคนว่า เอ่อ ใส่เท่าไหร่นะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีนี่นะคะทุกคนหวี แล้วก็เป็นกิ๊บดำเหมือนที่เพื่อนๆรู้กันนะคะ แล้วก็นี่คือถ้าใครไม่มีเสื้อแบบว่าเสื้อที่ไม่ใช้แล้วก็คือใช้เป็นอันนี้ได้นะคะทุกคน ซื้อตามร้าน ค้าทั่วไปหรือร้านที่ขายพวก อุปกรณ์ เอ่อ ทำผมนะคะ เนื้อครีมนะคะทุกคน เราก็จะใส่ตัวนี้ลงไป ไฮนะคะ หกเปอร์เซ็นต์ เทลงไปขนาด เอ่อ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร เหมือนอันเมื่อกี้เลยนะคะ ชิป เราก็จะลงบริเวณช่วงที่ เป็นโคนก่อนนะคะ เพราะว่าโคนคือของนุ่นก็คือสีดำมากตอนนี้
Go with the butters, boo, you know how we do. Go with the butters, boo, you know how we do.
It's not for me to say you love.
It's not for me to say you love.
Go with the butters, boo, you know how we do.
It's
ตอนนี้นุ่นก็คือลงสีกัดเสร็จแล้วนะคะทุกคน ก็จะมีความแบบติดบ้างไม่ติดบ้าง เดี๋ยวเรามารอดูตอนล้างออกนะคะ ทุกคนนี่คือเราไปล้างมาแล้วนะคะ สีก็จะแบบมีความติดบ้างไม่ติดบ้าง ก็เดี๋ยวเรามาลงสีกันเลยนะคะ ตอนนี้เขาจะมีให้สองอันเหมือนเหมือนเดิมค่ะ ทุกคน ก็คือมีครีมกับน้ำยานะคะ ของ D-Cash
We are the music makers, and we are the dreamers of dreams.
คนนี่คือสีผมที่เราได้นะคะ มันก็ติดอยู่นะ ก็โอเคเลยนะคะทุกคน จะบอกว่าย้อมเองเนี่ยมันก็จะเซฟค่าใช้จ่ายของตัวเองเยอะมากเลยนะคะทุกคนก็ยังไงก็ลองไปย้อมเองกันดูนะคะ ไปหาซื้อตามกันได้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย